จะทำงานพระศาสนาต้องทำตั้งแต่ยังหนุ่ม บวชแต่หนุ่มไม่ใช่สึกแต่หนุ่ม บวชแต่หนุ่มจะได้แข็งแรง บวชตั้งแก่นี่ว่านะโมไปทันจบหลับแล้ว นี่มันต้อง บวชแต่หนุ่มนี่ ผมพระเปมานันทะขอกราบนมัสการหลวงพ่อครับ อายุบวรศรีลังกาครับ เมื่อวานนี้ผมได้ฟังหลวงพ่อเมื่อวานคือตอนปูนนะ <laughs> วันนี้ก็ไม่ทราบว่าท่านฟังอยู่หรือเปล่านะ ลองเช็คผู้ประสานงานให้ผู้ประสานงานเช็คดูท่านฟังหรือเปล่านะ แต่ฟังหลวงพ่ออ่านเรื่องราวของผมทางDMCแล้ว ผมมีกำลังใจมากๆครับ ผมน่ะประทับใจเรื่องกายมหาบุรุษ ที่หลวงพ่อได้อธิบายให้ฟังมากๆผมเชื่อครับ ว่าถ้าใครได้เข้าถึงพระธรรมกายภายในแล้วจะเห็นกายมหาบุรุษ32ประการแน่นอน ถูกต้องใช่ กายมหาบุรุษนี่ กายหยาบเนี่ยรูปกายหยาบ กับหนึ่งนี่เกิดได้ ไม่เกิน5องค์นะ ไม่เกิน5องค์ บางกับก็ไม่มีนะ แล้วจะมีอารมณ์ประชุมอยู่ในกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เท่านั้นเนี่ย คือผู้ที่ มีบารมี30ทัศเต็มเปี่ยม ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา ทั้งระดับกลาง ระดับต้นระดับกลางระดับ ปรมัตถบารมีนี่ รวมแล้วก็30ทัศ สร้างบารมีอย่างน้อยก็20ประสงค์ไขแสนมหากัป อย่างกลางก็40ประสงค์ไขแสนมหากัป อย่างมากก็6-80ประสงค์ไขแสนมหากัป แล้วก็มีชื่อ ว่าปัญญาธิกะพุทธเจ้าสัตตาธิกะและก็วิริยะธิกะพุทธเจ้า ต้องสั่งสมบุญบารมีมามากทีเดียวแหละ จึงจะมารวมประชุมสิ่งที่ดีๆอยู่ในกายมนุษย์ได้ นี่ก็เป็นเรื่องที่ น่าศึกษาน่าเรียนรู้นะจ๊ะ ว่าพุทธบิดาพุทธมารดาไม่ได้มีลักษณะมหาบุรุษเลย แต่ทำไมแปลกเหมือนเรามีบล็อกอะไรเนี่ย สิ่งที่ออกมาต้องเหมือนบล็อก แต่ที่ แตกต่างกันมาก มีลักษณะมหาบุรุษ32ประการ ที่สวยสดงดงามทีเดียว มีจอมกระหม่อม ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยจะเชื่อกันแล้วแหละ เป็นลบเลือนกันไป เหมือน หลวงพี่องค์ไหนกัน ซึ่งบารมียังอ่อนๆอยู่เลยนั่งจ่องๆที่เขาวาดกันออกมาเนี่ย ทำไมไปอย่างนั้นกันนะ เนี่ยเพราะว่าไม่ศึกษาเรียนรู้ นี่ไม่น่าเชื่อเลยนะ คิ้วนี่จมูกตาปากซึ่งเราสามารถทำศัลยกรรมได้ปัจจุบัน แต่ไปทำให้เป็นกายมหาบุรุษนี่ ยากมาก ไม่เชื่อไปลองดูก็ได้อาจตายก่อน ผ่าตรงโน้นแปะตรงนี้เรื่องหนังเนี่ย มีสิทธิ์ตายก่อน นี่เอาแค่ว่ากายยาวจักรวาเนี่ยเรายืนตรงๆแล้ว เหยียดแขนไปสุดปลายนิ้วเนี่ย ยากมากแล้วจะต้องตัดต่อขนาดไหนมันไม่ใช่แค่ตัดต่อยีนแต่ว่าตัดต่อแข้งขาเลย มันไม่ธรรมดาครับ นี่ให้ได้เนี่ย ยืน เห็นไหมจ๊ะ ในเวลากางแขนออกไปเนี่ย สุดปลายแขนสุดปลายเลยเนี่ยทั้งสองข้าง จะเท่ากับความสูงระหว่างพื้นเท้าถึงจอมกระหม่อมถึงพื้นเท้าพื้นพระบาทท่าน เป๊ะเลย นี่ แล้วก็ศูนย์กลางกายฐานที่7นี่ เขาวัดกันตรงไหนมาอย่างไร ต้องยืนตรงๆเหยียดแขนกันไปข้างบนหัวหน้าชั้น เหยียดแขนไปที่ใจ อย่างเงี้ย แนบหู จะงอมือ อย่างนั้นแหละ ยืนตรงๆ เอาสองหาร ศูนย์กลางกายฐานที่7นี่แต่ข่อยบ่บอกเลยเด้อ
ข้าน้อยก็บ่ฮู้
นี่ไง นี่ จะทำกายมหาบุรุษที่ นั่ง อยู่ในท่านัก peace position ในอริยบทสันติภาพ เราต้องใช้วงเวียน วูด ไม่บอก เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ <laughs> เราต้อง เขามีสัตว์มีส่วนมีอะไรต่างๆเนี่ยแต่เขายืนยันนะปลายนิ้วมือ ไม่ถึงหัวเข่าหรอก ตลอดภพสงสารเนี่ยทั้งมนุษย์และเทวดายกเว้นไม่ใช่มนุษย์นั่นที่ถึง แต่ถ้ามนุษย์กับเทวดาพรหมโลกพรหม ยืนไม่ถึง ไปสันนิษฐานเอา คิ้วสวยๆเนี่ยหายไปไหน ดวงตาจมูกปากใบหู กรอบหน้า คางที่สวยๆเห็นไหมจ๊ะ เหมือนพระจันทร์เนี่ย ที่ก็บอกครางราชสีห์ก็ไม่เหมือนนะ ราชสีห์ มันยัง ไม่อดันเลย ยังไม่พ้นเลย เหมือน โค้งเหมือนพระจันทร์มาก ไปดูพระจันทร์วันเพ็ญ นั่นแหละโค้ง สวย รูปไข่สวย ไม่ใช่ ไข่ เต่านะ ใบหูคอเคอกลมกลืน สวยหมดทุกอย่างกายตรง ลักษณะมหาบุรุษ ไม่มีโค้งไม่มีงออะไรต่าง สวยที่นี่แหละ กายยาวานาคือกว้างศอกนี่ น่าศึกษาน่าศึกษา แต่พระธรรมกายภายในนี่ไม่มียืนไม่มีเดินไม่มีนอน นั่งกายตรง กายท่านจะตั้งตรงนะจ๊ะ นิ่ง อยู่บนแผ่นยานตรง พอเราทิ้งดิ่งเส้นดิ่งที่ จอมกระหม่อมท่านลงไปเนี่ย มันจะผ่านตามฐานต่างๆไปเรื่อยเลย ถึงฐานที่7ถึงกลางแผ่นฌานเลย ปึ๊กไม่ดิ่งลงไปอย่างเงี้ย นี่เลยจ้า เพราะนั้นเวลาทำวิชาขยายมันจะไปรอบทิศไป ไม่บอก กลัวรู้กลัวรู้ <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวมันจะดึก